พบกับงานติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ วันนี้หน้างานอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ
วันนี้เรามีงานติดตั้งทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน ในจุดที่ หนึ่ง เราเดินทางกันมาที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สาม ถัง หน้างานนั้นลูกค้าใช้น้ำจากบ่อที่สูบขึ้นมาใช้ พบปัญหาน้ำมีกลิ่น และมีตะกอนแดง ทีมช่างจึงได้ให้คำแนะนำในการแก้ปัญหา โดยการติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สาม ถัง ถังใบที่ หนึ่ง บรรจุสารกรองแมงกานีส และสารกรองแอนทราไซต์ ช่วยขจัดสนิมแดง สี ความขุ่นของน้ำ ถังใบที่ สอง บรรจุสารกรองคาร์บอน ช่วยขจัดสารแขวนลอย ตะกอนแดง สนิม กลิ่น สี และสารเคมีปนเปื้อน ถังใบที่ สาม บรรจุสารกรองเรซิน ช่วยลดความกระด้างของน้ำ และดูดซับหินปูน ทางเราได้ติดตั้งถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรจำนวน สาม ถัง ซึ่ง หนึ่ง ถังสำหรับรองน้ำฝน เพื่อนำไปใช้ผลิตระบบน้ำดื่มภายในบ้าน จากนั้นทางเราได้ติดตั้งหัว control ปั๊ม เพื่อทำให้ปั๊มตัดการทำงานอัตโนมัติ เมื่อน้ำเต็มถังเก็บน้ำที่เราได้ติดตั้งไว้แล้ว
ลูกค้าใช้เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ทีนี้ดูดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีปัญหาในส่วนของปั๊มไม่ตัดนะครับ หัว control ตัวนี้จะมีหน้าที่ตัดน้ำนะครับ ในเมื่อน้ำเต็มถัง ผมจะ test ระบบนะครับ ตัวนี้ถ้าเปิดตัวนี้นะครับ ปั๊มจะทำงานนะครับ นะครับ นะครับ อ่า นี่ก็ปั๊มจะตัดการทำงานนะครับ
จากนั้นเราได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำ ซึ่งลูกค้ามีอยู่แล้วให้ด้วยครับ
ลูกค้าใช้เป็น น้ำบ่อนะครับ ดูดขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปผ่านถังกรองนะครับ สามใบ จากนั้นก็จะเก็บไว้ในถังเก็บน้ำนะครับ พอมาจากน้ำบ่อก็จะมา เป็นท่อระบบบายพาสนะครับ ก็จะเป็นต่อตรงเข้าบ้านตัวนี้นะครับ เราก็เปิดตัวนี้และปิดตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นผ่านด้วยระบบกรองน้ำนะครับ ก็จะเข้าทางท่อเส้นข้างล่างนะครับ แล้ว วิ่งตรงยาวเข้ามานะครับ ก็จะมาผ่าน ถังกรอง พอผ่านจากสามถังนะครับ ก็จะมา เข้าที่ ตัวถังเก็บน้ำ นะครับ ขนาด หนึ่งพัน ลิตร เพื่อกรองเก็บไว้ในถังนะครับ ส่วนถังนี้นะครับ จะเป็นถังเก็บน้ำดื่มนะครับ ซึ่ง โยงไปที่ ท่อเส้นบนนะครับ จะมาเข้าที่จุด กรอกน้ำดื่มนะครับ
จากนั้นเราเดินทางกันมาที่จุดติดตั้งที่สอง ที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี เป็นงานติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มภายในบ้าน ระบบ RO สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ PremiumDrink Store ดอท คอม ช็อปเลย